วันนี้เรามาทำน้ำสตรอเบอรี่จากไซรัปติ่งฟงกันนะคะทำง่ายอร่อยมากเลยค่ะทำแก้ว
เปิ้ล
16 ออนซ์และแก้ว 22 ออนซ์ให้ดูนะคะ วันนี้ใส่ไซรัปสตรอเบอรี่นะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใส่ไป 40 ml ค่ะ แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์ใส่ไป 60 ml แก้ว 22 ออนซ์เปิ้ลจะแบ่งเป็น 30 ml 2 แก้วนะคะ เพราะว่าแก้วเราใบเล็กค่ะ ใส่ได้ไม่ถึง 60 ml นะคะ เราใส่ไซรัปสตรอเบอรี่ไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะใส่น้ำสะอาดนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใส่ไป 150 ml ค่ะ แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์ใส่ไป 180 ml นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ น้ำสะอาดแล้วก็น้ำสตรอเบอรี่ของเราค่ะ ทั้ง2แก้วเลย พอคนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเตรียมน้ำแข็งใส่แก้วทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์นะคะ เตรียมรินน้ำใส่เลยค่ะ เปิ้ลเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็เทน้ำสตรอเบอรี่ของเราลงไปในแก้วได้เลยค่ะ เราเทใส่แก้วเรียบร้อยแล้ว เพิ่มน้ำแข็งลงไปอีกนิดนึงนะคะ ให้เต็มแก้วค่ะ แล้วก็ปิดฝาเสิร์ฟได้เลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ลองทำดื่มกันดูนะคะทุกคน อร่อยสุดๆเลยค่ะ